ใส่เม็ดเดี๋ยวปากขวกพี่น้องเอ้ย
เข้าครัวกับบ่าวลาววันนี้พี่น้องนะ ได้หอยหวานสวยๆ มาพี่น้องเลยนี่นะครับ นั่นใบราหรือว่าใบยี่หร่า เดี๋ยวเรามาแกงคั่ว ก็ใช้เครื่องแกงที่นะพี่น้องนะ เคยหรือว่ากะปิ 1 ช้อนพี่น้องนะ ไคร้หนึ่งต้น ขมิ้นก็สักแง่งพี่น้องเออ พริกแห้งตามชอบพี่น้องนะ ข่าแก่เล็กน้อย ใบมะกรูดซอยเล็กน้อยนะ พริกไทยดำครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมนะครับ ก็ประมาณสัก 15 ถึง 17 กลีบพี่น้องนะ มันเล็กมั่งใหญ่มั่งพี่น้องเออ แต่ก็หัวหอมนะ สองสามหัวประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทิ่มเครื่อง
บรรจงลงครก เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ บ่าวใส่หัวที่ เราผัดเครื่องให้หอมก่อนพี่น้องนะ เครื่องเราสุกหอมแล้ว ทีนี้เราใส่หอยเลยพี่น้อง บ่าวใส่หัวที่ที่เหลือลงไปเลยพี่น้องนะ หอยอันเขาสุกมาแล้วพี่น้องนะ เขาต้มก็ลวกมาแล้ว มันข้นไปพี่น้องนะ บ่าวใส่น้ำหางกะทิเพิ่มลงไปทีนี้นะ ให้พอเป็นน้ำแกง สีสวยเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวปรุงรสเพิ่มน้ำตาลนิดนึงพี่น้อง น้ำปลาพอหอมๆ พี่น้องนะ บ่าวใส่เกลือไปแล้ว ทำท่าแค่นได้แล้วพี่น้อง มาฉีกใบกูดใส่นะ อันนี้เป็นใบราหรือว่าใบยี่หร่าพี่น้อง ใส่เม็ดเดี๋ยวปากขวกพี่น้องเอ้ย หอมฉุย ลูกพริกไทยอ่อน
เสร็จแล้วพี่น้อง โรยเลยนะ บ่าวตักใส่ถ้วยไว้น้อยๆ เดียวเลย เดี๋ยวไว้มันเย็นก่อนนะ ชิมให้พี่น้องเลย กำลังร้อนๆ
มันหวานพี่น้องนะ หอยหวานสมชื่อจริงอะ กราบขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม กราบฝากไว้สักเมนูหลาวพี่น้องนะ แกงคั่วหอยหวานใส่ใบราหรือว่าใบยี่หร่าพี่น้องนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ที่ถ้าชอบแนวคลิปบ้านๆ แบบนี้ฝากติดตามกันพี่น้องนะ บ่าวขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เมนูหน้า ลาวว่าบ่าวมีอะไรมาทำกินกันลาวพี่น้องเอ้ย